อุ๊ย มิว ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่ามีคนยืนอยู่อ่ะ ดีนะเนี่ยที่เลิกงานพอดีอ่ะ เดี๋ยวแกกลับบ้านไปอ่ะ ก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ อุ๊ย ลืมไปเลยอ่ะว่าแกไม่มีแฟน แกคงไม่มีรถมารับสินะ แต่ก็ดีเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวแกยืนรอสองแถวแถวเนี้ย นั่งสองแถวไป โดนลมพัดไป เดี๋ยวก็แห้ง
เฮ้ย พวกมึงทำอะไรแฟนกูวะ
ขอโทษด้วยนะที่มารับช้า ไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า
คราวหลัง ถ้ากูเห็นพวกมึงทำอะไรแฟนกูอีกนะเว้ย กูไม่เอาพวกมึงไว้แน่
นี่ครับคุณเปียกหมดเลยอ่ะ
นี่คุณยังกินเบอร์เกอร์ไม่หมดเลยอะเนี่ย ลงมาช่วยฉันแล้วเหรอ เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำอะทำไมถึงช่วยฉันล่ะ
เออคือว่า ผมไม่ชอบเห็นคนถูกรังแกนะครับ
จริงเหรอ ฉันก็นึกว่าพอฉันสวยซะอีก ฉันชื่อมิวนะ ขอบคุณที่ช่วย
เออ ครับ ผมเจครับ เออ วันอาทิตย์นี้คุณว่างหรือเปล่าอะครับ เรา ไปเที่ยวกัน
เจ
ครับเฮีย
เจ้าของรถเขายังไม่มารับรถอีกเหรอ
อ๋อคือว่าเขายังไม่ติดต่อมาเลยครับเฮีย
โอเค เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่นะ ฝากดูด้วย
ได้เลยครับ วันอาทิตย์นี้คุณว่างหรือเปล่าอะครับ เรา ไปเที่ยวกัน เชิญครับคนสวย
ขอบคุณค่ะ มาเดททั้งทีนี้ กินอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย
อ้าว ทำไมอ่ะ ก็อร่อยดีออกนะ
ก็พ่อแม่ฉันบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะ ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่ได้กิน
นี่ แสดงว่าเธอไม่เคยกินเบอร์เกอร์จริงเหรอ จะบอกอะไรให้นะ เธอพลาดของอร่อยแล้ว ลองชิมดูดิ เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยอ่ะ
ก็บอกแล้ว ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะพาไปกินบ่อยๆนะ
อืม ขำอะไร
เรื่องหนึ่งเล่า
เจ
ครับเฮีย
เดี๋ยววันนี้เจ้าของรถเขาจะมารับรถนะ เฮียฝากดูแลด้วย
ได้เลยครับเฮีย
ฉันจะฟ้องเจ้านาย ว่าคุณแอบเอารถฉันไปใช้ระหว่างซ่อม
มิว คุณมาได้ยังไงอ่ะ
ก็มารับรถไง ฉันซ่อมรถไว้ที่เนี่ย ก็เลยมาเอา
คันนี้รถของคุณเหรอ
ใช่ ก็รถที่นายเอาไปใช้ มารับฉันวันนั้นไง กุญแจ
คือว่าผมต้องขอโทษด้วยนะ คือผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นรถคุณอะ
ขอโทษแล้วคิดว่าจะหายเหรอ เย็นนี้ว่างปะ เดี๋ยวเย็นนี้มารับ ไปกินเบอร์เกอร์กัน ตั้งใจทำงานล่ะ
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอฉันจะมีแต่เธอ oh baby แค่ใครสักคน ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคน